Planisnoplan planisnoplan.
You got to burn me alive. Burn me to the ground.
เฮ้ย ฮะ ครับ ไม่ใช่ใช่ไหมชื่อมาร์กไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
คนละคนแล้ว
โอ้ไม่ใช่โทษทีโทษที
เจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนเห็นในช่อง YouTube อะ ในห้อยใช่ไหมนี่วงในอ่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถึงเวลาที่ฉันต้องปล่อยมือ
หลังเขาสองคนเขาก็นอนกลนแล้วคืนที่สอง ไอตอนที่ไปที่ดูเลเลนะ กูเลยแบบว่าชิ่งไปตั้งแต่แบบตีหนึ่งอ่ะ
ขอเสียงกลหน่อย
กลกันอ่ะกูยอมแล้ว
มึงไม่กลเลย
お前はもう死んでいる。何？
โอ้กูไม่รู้อ่ะ
ขอเสียงกลหน่อย
ฉันทนทานมานานแล้วล่ะ ไม่อยากจะฝืน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ หลังจากที่พวกเราไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำที่ชั้น 4 ของโรงแรมคาดินนะครับผม นี่ฮะกับ พี่เจนนะครับผม
พรุ่งนี้ไปไหนครับ
พรุ่งนี้เราไปที่เกาะสีชัง เราไปพักที่หนึ่งฮะ ถ้ำบังบีช
ถ้ำบังหรือถ้ำพัง
ถ้ำพังบีช
ถ้ำพัง
ถ้ำพังนะครับผมสวัสดีนะครับ
ฉันคิดถึง เธออยู่ในหัวใจไม่เคยผันเปลี่ยน
ไม่เถียงเลย
หน้าเธอวนเวียนอยู่ในคำหนึ่ง ทุกเช้าค่ำ แสนงามดังนางฟ้ามาบันดาลให้ใจไว้วัน หัวใจดวงน้อยๆดวงนี้อยากใฝ่ฝันชิดใกล้
มือหน่อยผมมือหน่อยครับ
ขอเธอนะมอบความรักให้ฉันบ้าง
จะหูไม่น้องเลย เขาที่ตัดเอาแต่เสียง
หากความรักคือจักรวาล เธอคงเป็นเหมือนดวงดาว คอยส่องแสงพร่างพราว สว่างไสวัย ในยามราตรี
โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตาม planisnoplan ด้วยนะครับผม
เอาพี่ให้พูด
Burn me alive! Burn me to the ground!
เจอกันเร็วๆนี้แน่นอน
ให้เขา
Yourself, there is no hard to take. This is 10 more days, my life remains the same. Nothing but no more shit. There be no one thing, nothing will be away. There be no one thing, nothing will be away.